สวัสดีค่ะ วันนี้เบนมีกาแฟดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ชอบทานกาแฟมากๆ แต่ว่าก็ห่วงสุขภาพใช่ไหมตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ จะเป็น Room Coffee นะคะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็คาเฟอีนต่ำค่ะเหมาะมากๆ Room Coffee ตัวนี้นะคะเขามีซูคราโลสซึ่งให้ความหวานแทนน้ำตาล แล้วก็ใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็คือสาวๆ คือไม่ต้องกลัวอ้วนเลยสำหรับผู้ที่รักสุขภาพเนี่ยคือเหมาะมากๆเช่นกันค่ะ และเขาก็ยังมีสารสกัดถึง สามสิบหก ชนิด และก็ยังมีวิตามิน ซี เอ อี นะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ Room Coffee ตัวนี้นะคะ เขาสามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเลยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เดี๋ยววิธีการชงเบนจะมาชงให้ดูเลยนะ ก่อนอื่นก็ตัดซองนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วใสที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทน้ำอุณหภูมิห้องลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปสักพักน้องเขาก็จะละลายเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามชอบเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งได้ตามชอบเลยนะคะ หอมน่าทานมากๆเลย หวานกำลังดีนะคะ แบบรสชาติดีมาก รสชาติที่เบนชอบเลยคือไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ Room Coffee ค่ะ